สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ อากาศเย็นๆเนาะ มาแนะนำผ้าคลุมไหล่อีกตัวหนึ่งค่ะ ทีนี้ว่า ต้นแบบมาจากคลิปนี้ของบุปผานะคะ ก็คือเป็นลายตาข่าย เป็นลายตาข่ายนะคะ ผ้าคลุมไหล่ ลักษณะผ้าคลุมไหล่ผืนนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างยาวจะไม่เท่ากันนะ กว้างยาวไม่เท่ากัน ทีนี้ของบุปผาเนี่ยค่ะ ถัก ต้นแบบเนี่ยคือมาจากลายนี้ แต่พอถักมาแล้วก็จะมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือลายถักลายตาข่ายแค่นั้นเองค่ะ บุปผาก็สอนไว้ในคลิปนี้นะคะ ทีนี้ว่าเดี๋ยวมาดู ผ้าคลุมไหล่ประยุกต์ที่บุปผาทำมาให้เพื่อนดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบกันค่ะ อันนี้คือตัวที่สำเร็จแล้วนะคะ ตัวที่สำเร็จแล้วที่บุปผาถัก ตัวนี้นะคะ ใช้ไหมพรมนะคะ ไหมพรมเส้นใหญ่ ไหมพรมเส้นใหญ่เนาะ ทีนี้ตัวนี้ของบุปผาถักก็คือจะมาเป็นปก เสื้อจะมาเป็นปกนะคะ แล้วก็ผูกโบ แล้วก็ตรงนี้ที่ใส่แขน ตรงนี้นะคะ คือเกี่ยวหน่อยหนึ่งแล้วก็แขนโผล่ คือแขนโผล่เพื่อที่จะได้ ใส่เหมือนคล้ายๆเสื้อ แต่ว่าเราจะไม่ถึงขนาดเป็นตัวเสื้อค่ะ เป็นเหมือนเสื้อคลุม เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ทีนี้ว่าสอดแขนลงตรงนี้ ก็จะได้ทำงานได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บุปผาก็มาประยุกต์เอาแล้วก็แต่งขอบนี่นะคะ เนี่ยค่ะ สวยไหม คือทำออกมาแล้ว ลองสวมดู สวยค่ะ สวย สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ตอนแรก ก็เอามาประยุกต์ พอเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ มันไม่สวย ก็เลยเอ๊ะลองทำเป็นปกดูซิ พอดีมีตัวหนึ่งของบุปผาที่เป็นสีขาวอะค่ะ ผ้าคลุมไหล่สีขาว ก็เลยมาทำแบบตัวสีขาวให้ดู แล้วผูกแล้วก็แต่งขอบนี่นะคะ อันนี้แต่งขอบรอบ แล้วก็ตรงโผล่ที่เป็นแขนนะคะ แต่งขอบ อันนี้คือเวลาเราถักนะคะ ก็คือถักเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เอาปลายตรงที่ความยาวมันนะคะ มาชนกันตรงนี้ มาชนกันนะคะ มาชนกัน แล้วค่อยแต่ง แล้วค่อยถักแต่งขอบ ส่วนตัวปกเดี๋ยวบุภาจะมาอธิบายให้ดูค่ะ ตัวนี้ บุภาใช้ไหมนี่นะคะ ใช้ไหมวีนัส เส้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ ทั้งหมดในอันนี้ใช้4ม้วนค่ะ ใช้4ม้วน ทั้งหมดที่เป็นผืน เพราะผืนจะไม่ ผืนจะพอดีนะคะ จะไม่ยาวมาก ก็อยู่ประมาณตรงเอวพอดี ตรงเอวพอดีนะคะ ใช้ทั้งหมด4ม้วนเนี่ยค่ะ คือไหมเนี่ยมันจะเส้นใหญ่นะ ไหมเส้นใหญ่ นะคะ ไหมจะเส้นใหญ่ แต่ไม่แน่ใจว่า100 กรัมหรือเปล่า เพราะมันเส้นมันม้วนใหญ่อยู่นะคะ ม้วนใหญ่ อันนี้ใช้ไปแล้วนะคะ ใช้ไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งนะ ก็เลยให้ดูว่ายี่ห้อนี้ ก็ม้วนใหญ่อยู่ค่ะ ประมาณบุภาใช้4ม้วนนะคะที่เป็นตัวตามแบบเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูลาย มันเป็นลายตาข่ายบุภาไม่ได้มาสอนลายนะ แต่ว่าจะมาแนะนำว่าทำคอยังไง แล้วก็ทำปกยังไงนะคะ อันนี้เพื่อนไม่มีตัวนี้ก็คือต้นแบบมาจากลายตาข่ายที่บุภาให้ดูตะกี้ค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ย เราถักเรามาประยุกต์เอาให้เหมาะสมกับที่เราใช้เนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อกันค่ะ ตัวเสื้อกันตรงที่เป็นปกนี่ค่ะตรงที่เป็นปกนะตรงนี้บุภา ใช้ผูก ใช้โซ่ร้อยโซ่นะคะร้อยโซ่ถักกลับไปกลับมา3รอบค่ะเพราะด้วยไหมเส้นใหญ่นะถัก3รอบร้อยโซ่3รอบ มาเป็นตรงที่จะผูกโบนะคะตรงที่จะผูกโบ ทีนี้ เสื้อตัวนี้มันจะเป็น ผ้าคลุมไหล่อันนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างยาวไม่เท่ากันกว้างยาวไม่เท่ากันนะ ทีนี้ บุภา จับมุมอะค่ะตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะเอามาชนกันเป็นแขน นะคะ มาผูกกันมาชนกันเป็นแขน พอเป็นแขนเสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะเหมือนพับครึ่งอะค่ะมันจะเหมือนเสื้อเหมือนพับครึ่งอย่างเงี้ยค่ะพอมาชนกล้องมันจะไม่นี่นะ นะ เก็บ เนี่ยค่ะพอพับครึ่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้มันจะตัวไม่ใหญ่มากนะคะพับคือเอาตรงมุมนะคะมาชนกันตรงนี้แล้วก็เชือกผูกไว้ก่อน เชือกผูกไว้ ทีนี้ตรงที่จะขึ้นปกนะคะตรงที่จะขึ้นปกบุภาก็นับไปก็ประมาณ อันนี้2 4 6 8 10 12 14 14 14ช่อง14ช่องนะคะ แล้วก็มาถักที่จะขึ้นปก สองฝั่งก็คือ14เหมือนกันนะคะสองฝั่งนะอีกฝั่งหนึ่งก็14นะคะ เริ่มแรก ก็คือ นี่นะคะ รอบแรกที่เราจะทำเป็นปกนะคะ บุภาปักตัว X ปักตัว X ลงไป จากไอ้ช่องตาข่ายนี้นะคะอันนี้5ช่องทีละ5นะคะ อันนี้ตัว X ปักลงปักลงแล้วก็ดึง5ช่อง แล้วก็มาอีก5ช่อง5ช่องพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึงเลย พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึงเลย1 2 3 4 5 5นะคะแล้วพอมาอีก5ช่องอีก5ช่องนะคะ คือตามหลักมันในโซ่เนี่ยเราใช้2ช่องอันนี้พันหัวเข็ม1ครั้งดึง2ขยัก ดึง2ขยักนะคะเป็น5ช่อง1 2 3 4 5 5นะคะ หลังจากนั้นตรงปกตรงคอก็จะเป็นพันหัวเข็ม2ครั้งพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งยาวไปยาวไป ทีนี้ ฝั่งนี้เราก็ต้อง mark ไว้เหมือนกันนะคะ mark ไว้เหมือนกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เท่ากันตรงกลางไม่ต้องไปสนใจนะคะ ตรงที่เราจะขึ้นปกนะคะ นับจากชายขึ้นมา14ช่วงนะคะ14ช่องเนี่ย14ช่องเนี่ยอันนี้1ช่องนี้2ช่องเนี่ยค่ะนับขึ้นมา14ช่อง ก่อนที่จะมาขึ้นปก คือถ้าจะเอาปกสั้นๆก็นับขึ้นไปอีกก็ได้ค่ะแต่อันนี้บุพาให้มันยาวนิดนึงเหมือนตามแบบ อันนี้เห็นไหมคะปักตัว x ก็คือถักแล้วปักปักปักแล้วก็ดึงเขาเรียกตัว x อะนะ คือปักลงแล้วก็เกี่ยวปักลง1 2 3 4 5ให้เรานับงี้นะเราเอาเชือกอะไรผูกไว้ก็ได้ค่ะเป็นสีส่วนมาอีก5ช่อง1 2 3 4 5 5ช่องเนี่ยค่ะก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึงเลยพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึงเลยนะคะ แล้วก็มาอีก5ช่อง1 2 3 4 5พันหัวเข็ม1ครั้งดึง2จังหวะดึง2จังหวะถ้าฟังบุภาบ่อยๆบุภาจะบอกว่า พันหัวเข็มดึง1จังหวะดึง2จังหวะนะคะ แล้วก็พอมาตรงกลาง เนี่ยค่ะ มันจะพันหัวเข็ม2ครั้งทีนี้เราต้อง mark ไว้นะเพราะว่าเราจะต้องถักจากอีกฝั่งหนึ่งบนใช่ไหมคะอีกฝั่งหนึ่งบนนะ เนี่ยค่ะ พอรอบนี้มันจะมีสูงต่ำแล้วใช่ไหมคะอันนี้เป็นฐานนะสูงต่ำเป็นฐานมันลักษณะที่จะทำปกอะค่ะมีพี่คนหนึ่งบอกว่าไม่เข้าใจ ให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะฟังคลิปนี้ให้จบนะ เพราะว่าเราจะต้องไล่จากฐานเดิมทีมันเป็นตาข่ายถูกไหมเราก็จะมาทำไล่ระดับมันขึ้นไปไล่ระดับมันขึ้นไป นะคะ พอรอบที่สองนะคะ รอบที่สองตอนนี้บุภาใช้พันหัวเข็ม1ครั้ง คือทำเป็นปีกอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นปีกอย่างเงี้ย ทำเป็นปีกอย่างนี้นะ แล้วทีนี้ว่า1 2 3 4 5 5อันเนี่ยดึงหัวเข็มพันหัวเข็ม1ครั้งดึง1จังหวะดึง1จังหวะนะคะ คือพันหัวเข็มแล้วดึงเลย ส่วนแถวต่อมาดึง2จังหวะดึง2จังหวะนะคะอันนี้ใช้หลักก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งโซ่1นะคะ มันจะลักษณะสูงต่ำนะ มันลักษณะสูงต่ำนะ ตัวนี้มันหลักมันจะเตี้ยนิดนึงตรงกลางจะหลักสูงนิดนึงค่ะทีนี้ไอ้ตรงข้างเนี่ยไอ้ตรงข้างเนี่ยค่ะดึง1จังหวะ แล้วก็อันนี้ดึง2จังหวะดึง2จังหวะดึง2จังหวะหลักสุดท้ายดึง1จังหวะ ต้องสอนไหม อันนี้นะคะก็คือเราจะไล่ระดับใช่ไหมคะเพื่อให้มันสูงนะเพื่อให้มันสูงพอแถวที่สามพอแถวที่สามแถวที่สาม แถวที่สาม ตรงนี้นะคะ แถวที่สามมาเนี่ยเพราะว่าบุผาจะให้ปกมันยาวหน่อยมันยาวหน่อย พอรอบที่สามมา ก็ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งโซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง อ๋อโซ่สองโซ่สองลืมไปโซ่สองนะคะโซ่สองนี่นะ แถวนี้นะแถวนี้นะคะ นะคะอันนี้โซ่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้งโซ่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้งโซ่สองตลอดตรงนี้นะคะโซ่สองตลอดแถวนี้นะ แถวนี้ค่ะจนวนรอบเลยจนวนรอบเลย พอรอบที่สาม รอบนี้นะรอบสุดท้ายนะคะ ก็ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งอันนี้หลักเตี้ยหน่อยแล้วก็ตรงกลางเนี่ยค่ะตรงกลางใช้7หลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง7หลัก ตรงนี้นะคะ7หลัก1 2 3 4 5 5 5 5ดอกตรง4 5ดอกตรงนี้ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งสเต็ป พันหัวเข็มหนึ่งครั้งพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนต่อไปก็คืออันนี้พันสองจังหวะพันสองจังหวะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งสองจังหวะ อันนี้คือทำปกนะคะทำปก แล้วพอเราพับออกมามันก็เราก็มาถัก ตรงนี้นะคะ เราก็มาถักโซ่ ไปกลับ3รอบ จำนวนโซ่นี่100โซ่นะคะ100โซ่ไปกลับ3รอบส่วนตัวข้างเนี่ยค่ะเราก็มาแต่งเป็นอย่างเงี้ยอันนี้บุพาถัก2รอบ ทำปีกมันนะคะ2รอบ คือจะเอารอบเดียวก็ได้แต่บุพาทำ2รอบเพื่อที่จะให้มันหนักให้ตัวเสื้อมันมีน้ำหนักมันถ่วงลง มันถ่วงมันจะได้ไม่นี่ค่ะเพราะว่าไหมมันไม่ได้มีน้ำหนักมากก็เลยให้มันดูแบบหนักๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้เสื้อมันถ่วงลงนิดนึง เนี่ยนะคะ ส่วนตัววงแขน เราก็มาแต่ง เนี่ยค่ะ แต่งเพื่อไม่ให้มันดูด้านๆเนาะไม่ให้มันดูด้านๆนะคะ อันนี้เอาขึ้นไปนิดนึงเนี่ย ขึ้นไปช่วง หลักเนี่ยค่ะ ทำแต่งออกมาเป็นแขนมันก็จะแขนโชว์นิดนึงมันก็จะดูแปลกๆนะคะแต่ว่ามันใส่แล้วมันไม่หลุด เวลาเราสวมอะค่ะมันไม่ต้องเปิดไงมันก็จะพอดีจากด้านหลังมาพอดี มันก็จะลอยๆหน่อยข้างหลังอะค่ะอยู่ประมาณ เกือบถึงบั้นเอวเราอะข้างหลังนะคะ อันนี้นะเราก็แต่งกลีบนี้รอบส่วนตัวข้างล่างนี้แต่งกลีบรอบอันนี้ถักสลับพอดีถักจนเสร็จหมดแล้วกลับด้าน ก็เลยไม่เป็นไรมันก็ได้เหมือนกัน <laughs> ได้เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่าการถัก1จังหวะ2จังหวะเป็นยังไง พันหัวเข็ม อันนี้บุภาจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ว่าที่บอกว่า ถักจากตรงนี้นะคะที่ว่า1จังหวะ2จังหวะนะ อันนี้นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งอย่างเงี้ยค่ะพันหัวเข็ม1ครั้ง ดึงอย่างนี้บุภาเรียกว่า1จังหวะอันนี้1จังหวะนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง อันนี้คือดึง1จังหวะ พันหัวเข็ม1ครั้ง2จังหวะ1 2อันนี้2จังหวะจะสังเกตว่าหลักมันจะยาวต่างกัน ถ้า2จังหวะหลักมันจะยาวนะคะนี่นะคะพันหัวเข็ม1ครั้ง ดึง1จังหวะ2จังหวะ สังเกตว่าหลักมันจะยาวนะคะหลักนี้มันจะเตี้ยหลักนี้มันจะยาว ถ้าพันหัวเข็ม2ครั้ง ถ้าเราอยากให้มันสูงจะพันหัวเข็ม2ครั้งก็ได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะมันก็จะสูงเห็นไหมคะ เราต้องการความสูงต่ำอย่างนี้นะคะตัวฐานมันเนี่ยค่ะ ตัวฐานมันเนาะ เนี่ยค่ะตัวฐานมัน เพราะเราจะต้องทำฐานจากข้างล่างไปมันจะเป็น เหมือนเป็นปกอะค่ะเป็นปกนะถ้าไม่งั้นมันจะเท่ากันมันก็จะไม่สวย ทีนี้พอออกมาอย่างนี้ด้านหลังมันก็จะสวยพอพับออกมามันก็จะพับในแนวนี้เนี่ยค่ะ มันตามปกเห็นไหม เนี่ยค่ะ มันก็จะเห็นแนวสวยแนวสวยนะเราก็ผูกตัวนี้เอาไว้ด้านในนะคะไว้ด้านในนะที่เราจะผูกมันก็จะมาอย่างนี้ ตรงมุมมันเนี่ยค่ะตรงมุม แต่งมุมเนี่ยนะแขนมันจะโผล่นิดนึงนะคะมันจะอยู่ประมาณข้อศอกเราอะจะอยู่ข้อศอกเราตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นรูป นี่นะ ที่หลายคนที่ไม่เข้าใจมาดูคลิปนี้ก็ได้นะคะที่ไม่เข้าใจนะที่ไม่เข้าใจในตัวของสีขาวอะค่ะ สีขาวที่บุภาทำมาผูกโบเนี่ยค่ะ อันนี้คือทำแต่ตัวของสีขาวนะมันจะเป็นสามเหลี่ยม แต่แนะนำให้ถักเป็นสามเหลี่ยมจะดีที่สุดค่ะ ถ้าถักเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเข้ายากอยู่ อันนี้บุภาถักเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หลายคนคงเข้าใจนะสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างยาวจะไม่เท่ากัน ตัวนี้ค่ะแล้วเราก็ถักแต่งขอบไหมแต่งขอบ ให้มันมีฟุ้งฟิ้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บุภาไม่เอาเป็นระบาย เพราะว่าไหม อันนี้มัน มันแตก พอตัดแล้วมันจะแตกนิดนึง ก็เลยแล้วก็มันจะเปลืองไหมค่ะถ้าไอตัวที่ระบายที่เป็นตัดได้ตัดอ่ะมันเปลือง มันจะใช้ไหมค่อนข้างเยอะอันนี้ไหมเส้นใหญ่นะคะ ไหมเส้นใหญ่แต่รีดตัวนี้รีดนะต้องใช้ผ้ารอง ก่อน พอรีดแล้วติดเตารีดค่ะติดเตารีดใช้เวลารีดนานอยู่ <laughs> อันนี้รีดนานอยู่ค่ะกว่าจะได้อย่างนี้นะ รีดจะต้องเอาผ้ารองก่อนก็สวยดีนะคะก็สวยดี พอใส่แล้วมันก็มันจะโอเคนะคะใส่ เราก็ใส่เป็นเสื้อคลุมนะใส่เสื้อคลุม คลุมเสื้อหนาวคลุมไปไหนอะไรได้เลยค่ะแล้วก็ผูกด้านหน้านะคะผูกมันก็จะอยู่มันจะรูปเป็นปกเสื้อเลย ก็จัดมันแต่ของบุภาจะทำยาวนิดนึงนะคะ เนี่ยเราก็จัดตรงนี้มันนิดนึงแล้วก็ผูก เป็นปกเห็นไหมคะพอปกออกมารีดออกมาแล้วมันก็จะสวยนะ เนี่ยค่ะตัวคุมคือตรงนี้ ตัวคุมที่ให้มันสูงต่ำเพราะมันด้านล่างนี่มันจะต้องเล็กๆถูกไหมด้านล่างนี่มันจะเล็ก มันจะเล็กๆแล้วค่อยบานออก ปกสูตร นะคะ มันมุมกล้องมันได้แค่นี้นะ มุมกล้องได้แค่นี้ ต้องดูจากตัวนี้ ต้องลองถักดู ลองถักดูค่ะ เนี่ยสวยมากเลยนะบุภาว่าสวยมากเลยค่ะแล้วลองใส่แล้วตอนแรก แก้อยู่เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมเอ๊ะจะทำยังไงก็เลยพอมาถักขอบถักอะไรแล้วตรงเนี้ยค่ะโอเคมันก็สวยตรงนี้เห็นไหมคะจะลงมา แล้วก็โค้งไปข้างหลัง อันนี้มันดูแขนมันก็จะไม่ล้างนะคะมันไม่ล้างนะ มันแขนเราก็จะถ่วงถ่วงนิดนึงคุมหลังเห็นไหมคะตรงชายมันจะไม่ได้ยาวมาก ไม่ได้ยาวมาก ก็เวลาเราคุมนะผ้าคลุมไหล่อันนี้เราไปใส่ทับชุดอะไรของเราได้เลย ชุดที่เราใส่นะคะแขนมันโผล่มานิดนึง นะคะเราผูกมันก็ฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะตรงนี้นะแต่ด้วยไหมเส้นใหญ่ตรงที่ทำโบนะคะบุภาว่าก็โอนะก็โอเคนะคะ ก็คือดูแล้วสวยงามค่ะสวยงาม คือลายถักมันไม่ยากค่ะลายตาข่ายทำออกมาหลายหลายตัวแล้วออกมาสวยค่ะสวยแล้วพอสวมแล้วไม่ใช่ไม่อุ่นนะอุ่นนะลายตาข่ายเนี่ย ดูเหมือนจะไม่อุ่นแต่โอ้ใช้ได้อยู่พอสวมนิดนึงก็ร้อนเลยค่ะ นะคะลองทำกันดูเนาะ สวยๆค่ะ ก็บางทีแบบนะคะบุภาก็ไม่ได้ทำตามที่แบบของเขาซะทีเดียวนะพอออกมาเป็นตัวจะสังเกตว่าของบุภานะคะ ก็คือได้แบบของต่างประเทศมาแต่เราก็มาประยุกต์ให้เหมาะกับตัวเรา เพราะบางทีสรีระแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนจะเหมือนเป๊ะว่าจะต้องเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะไม่เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็มาทำประยุกต์เข้ากับตัวเราก็ทำไปลองไปนะคะทำไปลองไป เพราะว่ามันต้องลองสวมดูเนาะแต่ไอเนี้ยมันพอรีดออกมาแล้วไม่ได้ยืดมากก็พอดี คือถ้าเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะไหมเส้นใหญ่ได้เลยนะถักก็จะได้เร็ว ก็สวยงามนะสวยงามอีกคลิปหนึ่งค่ะก็ฝากไว้ ถ้าตรงทำปกเนี่ยค่ะเข้าใจเลยเนาะแต่ต้องฟังบุปผาจนจบนะถึงจะเข้าใจตรงที่ทำปกเสื้อเนี่ยค่ะ ทำปกเสื้อแล้วก็มาถัก เนี่ยค่ะพอเราพับออกมามันก็จะเป็นปกใช่ไหมมันก็จะเป็น คือฝั่งนี้มันก็จะเล็กหน่อยเห็นไหมคะ ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะตรงเนี้ย มันจะค่อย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 ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยค่ะเราก็ต้องมาประมาณ1 2 3 4 5ตรง5เนี่ยคุมให้มันเล็กหน่อยแล้วค่อยไปบานมันก็จะเป็นปกข้างหลังปกข้างหลังมันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเราตรงเนี้ยเราก็พับให้มันเป็น ตาข่ายโผล่มานิดนึงก็ได้อันนี้แล้วแต่เราเนาะแล้วแต่เราเนี่ยค่ะ ก็สี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราอาจจะเอาขนาดไหนก็ได้เนี่ยค่ะแล้วก็เอาตรงมุมมันอะพอเราพับครึ่งใช่ไหมคะพับครึ่งแล้วตรงมุมมันอะมาชนกัน พับครึ่งของสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยม แนวนอนนะพับแนวนอนนะ จะพับแนวอีกด้านหนึ่งพับแนวยาวอะค่ะแนวยาวพอเราพับไปข้างหลังมันก็จะเป็นตัวนี้พอดี นะคะลองทำกันดูเนาะอาจจะอธิบายยังไม่เข้าใจซะทีเดียวต้องลองทำดูนะคะเพราะบุภาก็ คือทำได้ค่ะแต่ว่าเวลาอธิบายเนี่ยเหมือนจะอธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ อาจจะสื่อสารยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ก็ลองทำดูคลิปนี้ไม่ได้มาสอนถักนะคะเพราะว่ามันเป็นลายตะข่ายเนาะเป็นลายไม่ยากแต่มาแนะนำว่า ถ้าทำแบบนี้ออกมาแล้วก็สวยดีค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่อีกแบบหนึ่งที่สวยดี เดี๋ยวบุภาจะเอาลายอื่นแล้วมาทำแบบนี้ให้ดู เพราะบุภาดูแล้วมันสวยค่ะสวยแล้วก็พอเวลาสวมนะมันโอเคเลยอะเวลาใส่นะ เวลาใส่อะค่ะเดี๋ยวจะถ่ายตอนที่ใส่แล้วมาให้ดูว่าเป็นยังไงนะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะลองถักดูนะค่ะง่ายๆค่ะขอบคุณค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ